จังเลยไหนไหนให้แม่ดูหน่อย นั่น สวัสดีค่ะ
ก้า
สวัสดีค่ะ มาเล่นกับข้าวหอมมาไหนทำให้แม่จ๋าดูหน่อย เร็วนี่มาดูนี่ ใครอยู่ข้างในนี่เร็ว หอมมีดอกไม้ด้วย ไหนข้าวหอมอยู่ไหน
น้องมี่
หอมอยู่นี่นี่ไงมาทำให้แม่จ๋าดูหน่อยทำเป็นรูปอะไรบ้าง
แม่บ้าเหรอ
นี่ไงก็หันมาทางนี้สิลูก หนูมานั่งตรงนี้ เห็นไหมเห็นตัวเองไหมน่ะ นี่ไงเออทำให้แม่จ๋าดูหน่อยใส่มือแม่จ๋า โอ้ยหกเบิดล่ะอือ นั่นสวยจังเลยสวยไหม
จ้อย
สวย อุ้ยใครอ่ะ
หยำ
หอม หอมสวยไหมลูก
ไหว
สวย มามาเล่นทรายกับแม่นี่ เต้นเต้นหมูเด้งหน่อยอ้าวไปไหนแล้วมานี่เร็ว
มุ้ยเจ๊ง
มานี่มานี่ ข้าวหอม มาเล่นทรายกับแม่นี่ มาแม่ อ๋อเอาไปเอาสีมาเหรอ เอาเหรอ ปลายมันเอาอันนั้นนี่เอาไว้ไหนอ่ะ เอามา เอาไปนั่งตรงนั้นเร็วนี่ไง เออมาเล่นสีเล่นสีให้ทุกคนดูหอมมานั่งนี่ เห็นแต่ดากหน่อยๆ นี่ไงอ่ะนั่งลง สีอะไร สีอะไรลูก
อะไรเจ๊ไหนเจ๊
ไหนแม่ดูหน่อยทำงี้ไง อย่าไปจับมัน อ่ะเอาสีมาใส่ เอ้าใส่มือเหรอ หอมมาว้าวสวยไหม
จอย
สวย เอ้าเอาใส่มือแม่จ๋าด้วย เอาหอมใส่มือแม่จ๋า เอาใส่มือหอมก็ได้ นี่ไง น่ะ อุ๊ยหล่นแล้ว หล่นไหม อ่ะใส่มือแม่จ๋า เอาทำไมมันอันเล็กอ่ะ มันอันเล็กอ่ะ มันบ่เต็มในเบิ้ง อืม นี่ไง เอาใส่มือ
นี่น่ะ
นี่ไง เอาไหนใส่ เอาใส่มือหอม เนี่ยสวยไหม ว้าว อุ้ย สวยไหมเนี่ย
ฮะ อืม
อ้าว โอ้ ไม่ทำไม่ทำอ่ะ อ่าเจ เอ โอ้ ฝีมือหอมแล้วเนี่ย ใช่ไหม ฝีมือหอม อ้าว ใส่สองสีกับผสมกันล่ะ สีม่วงกับสีฟ้าจะเป็นสีอหยังมันเนี่ยใส่ก็ได้ เห็นน้ำแดงมามาจ้ามาจ้า หอม หอมไม่เล่นด้วยไหม ไปเล่นได้ไหม
เจ็ด
เล่น หอมไม่เล่นด้วยวสัน หอมเล่นอะไรลูก
เจ็ด
โอ้ มันจะหกแล้วนะอ่า ให้เล่นด้วย หอมไม่เล่นด้วย อายิ้มหวาน อายิ้มหวานหน่อยลูก เฮ้ย หมาหน่อย มีดอกไม้ด้วยนี่ โอ้ <laughs> มันสีเฮียได้ลูก เอามาเล่นในกระบะนี่ เอาเอากล่องแม่ละมันนี่ น่ะ เอาเล่นเข้าไป เบิ้ง มาเล่นทางนี้ลูกน่ะไก่มันร้องอะไรเนี่ย จ้าเอ๋เร็ว จ้าเอ๋กันหรือยัง
เอ๋
จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ มานี่เร็วนี่ นางนี้ล่ะบัดนี้ อะไรนอนอยู่ตื่นมาแต่เช้า อันนี้เร็วมาเล่นทางนี้นี่มันจะหกทรายน่ะ
อู้
เออเอามาเล่นนี่มาเล่นนี่ พ่อไปพ่อไปอันมัดเข่าอยู่จ้ะ
จู
ไปมัดเข่าอยู่หน้าเลยไปได้เอาไปนั่ม ถ้าเอาไปก็มิจะแลนลงให้หน้า
แม่จุด จุด
ดูดวสันโอ้ใครทำ
สาม
หอมทำเหรอ น่ะแล้วทำไมหอมไม่ทำทำไมหอมไม่ใส่เองล่ะลูก ใส่เองเป็นไหม
เอ
ไหน ใส่เองเป็นไหมน่ะ นี่ใครทำ
สม
หอมอ่ะ อย่าทำหลุดนะ อ้าว ไป
โห
ฮัลโหลน่ะกวาดบ้านไหม หอมขี้ดื้อ
ไป
หอมขี้ดื้อ หยุดจ้าหยุดสามมือ หยุดสามวัน หยุดสามวันก็เลยเมื่อบาน ตาเราอยากร้านเราก็เลยบ่ได้บ่ได้มัดเขาแล้วเกี่ยวแล้วแล้วบ่ได้มัด อันนี้เร็วมานี่เร็ว มาคุยกับป้าเนี่ย เร็วๆมาให้ป้า มาคุยกับป้าเนี่ยเร็วอีหล่ะ อ่ะ ขี้ดื้อขี้ดื้อหน่อยไปซื้อ มาเล่นทรายเนี่ยเดี๋ยว ไม่เล่นนะเหรอ ดื้อแห้ง
เอา อันนี้ไอ
เอาอะไรมาเล่นของแม่เอาเก็บไว้ลูก ไม่เล่นโนโน
เอา
โอ้ยเนาะ
เอาไปเจ๊
นี่ไงของเล่นหนูก็มี
มา
งานปลายมาละปลายไปซักผ้าละ เอา ห่างละซื้อห่างละเอา อ่ะ จอมลือ
ปลุกเนี่ยเอา อา
กินกินแล้วจ้าข้าวเช้ากินแล้ว กินข้าวเช้าแล้วค่ะ อ้าว อาลือ หน่อยๆเนี่ย อ้าวอ้าว เอาก็เอาออกที่ละลูกเอ้า จักสีหม่างออกเฮ็ดหยัง อ่า อะไรเนี่ย อันนี้คืออะไร
เกิดแบบ
เมื่อนี้ก็แกงหน่อไม้ส้มกับ อัน ทอดไก่ อ้าว อ้าวทา ทายังไงทาแป้ง
แบบนี้
ทายังไงล่ะเขาทากันยังไง
จะ
เขาทาแป้งยังไง นี่ไง เออ
จะจะ
เขาทาไงแป้ง <laughs> ไก่กับห่องยังบุ นั่นจะไปเทใส่ของแม่อุ้ย
ใจ
เอออาทาทาแขนหนูเนี่ย ทาแขนสวยหรือยัง สวยหรือยัง สวยยังน่ะทาดีๆ สวยหรือยัง เนี่ย เขาทางั้นเหรอเขาใช้อย่างนั้นเหรอ เบิร์ดบันนี้ เบิร์ดพอดีแป้ง สวยไหม มีกระจกด้วย สวยไหม สวยไหมล่ะ โอ้เขาทางี้เหรอแล้วเขาทำไงต่อ เขาจะมาทาขาเราทีเนี้ย โอ้ เขาทาทาขาเหรออันนี้มันแป้งทาหน้านะลูก เก็บหน้าแม่เก็บแล้วนะ แม่เก็บแล้วนะ เออหม่างออกเบิร์ดเออเออ ดีมาก <laughs> มันไม่ใช่ค่ะ กินนมไหมหมามัมไหม ว่าไม่ขวานนม <laughs> เขาไม่ขวานนมด้วยนะ โอ้ย อะไรเนี่ยไม่ใช่ขวานนมนะ เอ้ย ทีออกแล้ว มา อุ้ยรุดออกเบิดละบัดนี้เอ้า หมางเข้าไป หมางแล้วก็ให้แม่เมียนบัดนี้เขานี้เขาใส่ตรงหูลูกเขาใส่อย่างเงี้ย เขาใส่อย่างเงี้ยเอ้า
ใจ
ไม่ใส่เหรอ ก็ใส่อย่างงี้ไงมันเป็นที่ใส่หู ไม่ใช่ขวดนมนะลูก มันไม่ใช่ขวดนมนะคะ เอ้าเอาแม่ขอ
เฮ้ย แหล
เอาแม่ขอเอ้าอันนี้ไงแม่ขออันนี้ ว่าแมนขวดนมในอีหลา ใครเนี่ยใครอยู่ข้างในใครอยู่ในกล้อง ยิ้มหวาน ยิ้มหวานสิ ยักคิ้วยังไงยักคิ้วอ่ะ ยักคิ้วอย่างนี้เหรอไหนไหน ไหนไหนแม่จ๋าให้ดูยักคิ้ว อะยิ้มหวาน <laughs> อะไรที่ใส่แว่นเนาะมีหมวกด้วยเอาใส่หมวก ใส่หมวกเร็ว โอ้ใส่หมวก โอ้มีแต่ใส่อยู่เต็มหัวอยู่ ใส่ยังไงลูก ใส่อย่างนี้เหรอว้าวหอมจะไปอาบน้ำหรือยัง <laughs> อายักคิ้วใส่หมวกแล้วยักคิ้ว นี่ไง ขี้ดื้อหน่อย มัน เขาทำยังไงเนี่ยปลายทำไง ปลายแต่งหน้า <laughs> ว่าปลายแต่งหน้าอย่างนี้เหรอ สวยหรือยัง
ไป
สวย นี่ ปิดไว้ แล้วปลายแต่งหน้าไงเข้าไปอ่ะ เอ้ย <laughs> สวยไหม สวยหรือยัง มันคืออะไรอันนี้มันคืออะไร
หนูไป
ปัดแก้มเหรอ ที่ปัดแก้ม โอ้เอาปิดไว้
No.
อ้าวปิดไว้สิลูก มา
No. Yep.
ปิดไว้ปิดยังไง
No. Yep.
อุ้ยสวย สวยยังใส่หมวกด้วยน่ะ ยิ้มหวาน ทำตาหวาน ยักคิ้วหน่อยยักคิ้ว <laughs> ยักคิ้วหน่อยนะดูดูกล้องน่ะ ข้าวหอมอ่ะดูกล้องยักคิ้ว <laughs> ยักคิ้วอะไรอย่างเงี้ยยิ้มหวานฟันหนูสวยนะเนี่ย ฟันหนูสวยจังเลย แปรงฟันหรือยัง อ้าว
บัง
แปรงแล้วใช่ไหม
ไป
แปรงแล้วบอกงี้ หนูแปรงฟันหรือยังเมื่อเช้าน่ะ
ไปเจดาว
แปรงแล้วค่ะ ใช่ไหม
กา
แปรงแล้วค่ะ หนูทาแป้งหรือยัง หนูอาบน้ำหรือยัง
ดู อับยาเขา
หนูอาบน้ำแล้วค่ะ
กา
หนูอาบน้ำแล้วค่ะ ชุดหนูสวยไหม ตัวอะไรเนี่ย เนี่ยตูนการ์ตูนอะไรอ่ะ ฮะ โอ้ยน้ำลายก็พอน้ำลาย เขาปัดตรงแก้มลูกเขาไม่ได้ปัดตรงขาอือ เขาปัดตรงแก้มนะคะ แม่จะเก็บแล้วนะ
เจอ
แม่เก็บแล้วนะ
แม่
เอ้า ไม่ให้แม่เก็บเหรอ ตัวนี้อะไรเนี่ย เนี่ย ตัวอะไร
เดี๋ยวจะจุดนะ
โอ้สวย เช็ดหมวกก่อน เช็ดหมวกก่อน
ได้
ตัวอะไรบอก ว้ายสิงโต ว้า <laughs> จุบสิงโต ปิดไว้อันนี้มันต้องปิดอันนี้ลูก ปิดไว้นะ
แม่
อ้าวใส่ใส่ใส่ หรือใส่แล้วสวยเหรอ น้ำได้นะอืองับในปากน่ะ เอาปิดไว้ปิดยังไง
เอา
โอ้ไม่ปิด นับหนึ่งสองสามหน่อย
ยีดา
สาม นับตามแม่จ๋าหน่อยหวยออกอะไรลูก หวยออกอะไร
โดย ฟัง
จักว่าวยัง มาแม่จะเก็บละ มาเล่นทรายกับหนูนี่ เอา อ้าวแตกหมดแล้ว
ต่อย ต่อย
สวยเหรอ อ่ะสวย นี่ลูก
บีตาและ
อะไรนะ
ตา
อะไรนะ
ตา
แกะบอก แกะแน่แกะแน่ แกะแน่ หนูจะทา ทาตรงไหน
ใจ
โอ้ทาตรงนี้ โอ้ <laughs> นั่นน่ะสวยยังเอ้ยเอ้ย ไม่เอาหมวกออกให้มันร้อนลูก มันร้อน อาใส่ใส่ อือ โอ้ยจะติดใส่เห็ดหยังเออ อ่ะมีกระจกด้วยเนี่ยเอ้า สวยยัง โอ้ยคนสวย สวยยังสวยเท่าเข้าไปหรือยัง มันหายใจบ่ออกสิพี่สวยเฮ็ดจัง มันหายใจบ่ออกเลยลูก จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ <laughs> เอ้ย
จ้าจ๋า
ทาอาทาทาเลย ทาตรงไหน
ใจ
อ่ะทา เขาทากันตรงไหน
ใจ
โอ้ทาตรงหน้า
อ่ะ
อ่ะพอแล้วพอแล้วลูกมันหมดละเออ ไม่ มันหลายไปแล้วนะเออ
เอ๊ะเดี๋ยวไป
พอแล้วลูก พอแล้ว มันสวยแล้วเนี่ยทาทานิดเดียวมันก็สวยแล้วเออ โอ้ยลูกสาวข่อย <laughs> ทาตรงขาก็ได้ลูกไปทาตรงหน้าอู้สวยหรือยัง สวยหรือยัง โอ้ยเนาะ ส่องกระจกดู นั่นโอ้ยไปเล่นทั่วทีบแล้ววันนี้โอ้ยโนโนลูก ไม่ทำอย่างนี้ เก็บ ถ้าเล่นทรายก็คือเล่นทราย
เอา
อ้าว อ้าว จ้าเอ๋แล้วจ้าเอ๋
ใช่ไหม มาแล้ว
แต่โอ๊ยแม่เดี๋ยวแม่กดวางก่อนลูก กดวางก่อน บ๊ายบายก่อน
ไป
ไหนมาบ๊ายบายนี่ก่อนเร็ว มาบ๊ายบายก่อน